เคยสังเกตกันไหมครับว่า ก่อนที่ตลาดการลงทุนจะเกิดวิกฤตใหญ่ๆเนี่ยมันมักจะมีสัญญาณเตือนบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งไม่ใช่สัญญาณจากกราฟเทคนิคอะไรเลยนะครับ แต่เป็นสัญญาณจากพฤติกรรมของคนรอบๆตัวเรานี่แหละ วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ ลองดูคำพูดนี้นะครับ ขนาดเทรนเนอร์ฟิตเนสของผมยังเริ่มแนะนำเลยว่าควรซื้อคริปโตตัวไหน ตอนนั้นแหละที่ผมรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติแล้ว โอ้โห นี่คือสัญญาณเตือนสุดคลาสสิกเลยนะครับ ที่หลายคนอาจจะเคยเจอมากับตัว คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คำแนะนำการลงทุนเนี่ยมันเริ่มมาจากคนในอาชีพที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของสัญญาณที่น่ากังวล ครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้กันนะครับ เริ่มจากสัญญาณเตือนก่อนตลาดจะพังมีอะไรบ้าง แล้วก็ สี่ พฤติกรรมอันตรายที่ต้องจับตาดู จากนั้นเราจะไปดูกันที่วิธีการจัดการอารมณ์และความโลภ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวคิดของผู้ที่อยู่รอดในตลาดครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยกับ สี่ พฤติกรรมอันตราย มาดูกันว่าจิตวิทยาณจุดสูงสุดของตลาดเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับ สัญญาณนี้บอกเลยว่าเห็นได้ชัดเจนมาก มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคลื่นนักลงทุนหน้าใหม่ครับ ลองนึกภาพนะครับ อยู่ดีๆ ก็มีคนที่ไม่เคยสนใจเรื่องลงทุนมาก่อนเลยเนี่ย แห่กันเข้ามาในตลาดเต็มไปหมด ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีประสบการณ์ด้วยนะ แต่เข้ามาเพราะอะไร เพราะความกลัว กลัวที่จะพลาดโอกาส หรือที่เรียกกันว่า โฟโม่ นั่นเองครับ แล้วที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกก็เพราะว่ามีข้อมูลมายืนยันจริง ๆ นะครับ อย่างงานวิจัยของบาร์เบอร์กับโอเดียนเนี่ยเขาพบเลยว่าช่วงที่ตลาดใกล้จะถึงจุดพีคสุดๆจำนวนการเปิดบัญชีลงทุนใหม่ๆ มันจะพุ่งสูงแบบผิดปกติเลย ซึ่งไอ้รูปแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ตั้งแต่ฟองสบู่ดอกทิวลิปเมื่อหลายร้อยปีก่อน มาจนถึงยุคคริปโตบูมที่เราเพิ่งมามานี่เอง โอเค สัญญาณที่ สอง ครับ อันนี้ต้องดูกันลึกลงไปอีกนิด ว่าเงินที่ไหลเข้ามาในตลาดเยอะๆเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ มันคือภาวะไข้ leverage ครับ พูดง่ายๆก็คือ คนเริ่มกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน เพราะเชื่อมั่นแบบสุดๆว่า ราคามันมีแต่จะขึ้นไม่มีลงแน่นอน ซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยมันตรงกับทฤษฎีของนักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อไฮมอนมินสกี้เลยนะครับ ที่เขาบอกว่าพอคนมั่นใจมากๆเข้า มันจะเริ่มกลายเป็นความประมาท แล้วก็จะเริ่มกู้เงินมาเล่นกันมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ ในยุคนี้เลยนะ ก็อย่างเช่นบางร้านทองที่มีบริการแปลกๆ แบบซื้อปุ๊บ จำนำปั๊บได้เลย คือเปิดโอกาสให้คนมาเก็งกำไรราคาทองได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเต็มจำนวน ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือคนกำลังเอาเงินที่ตัวเองยังไม่มี หรือเงินในอนาคตมาเสี่ยง ซึ่งใช่ มันอาจจะทำให้ได้กำไรเยอะขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้ามันผิดทางขึ้นมา ความเสียหายมันก็จะมหาศาลเหมือนกันครับ ต่อกันเลยกับสัญญาณที่ สาม ครับ อันนี้จะเกี่ยวกับโลกออนไลน์และข้อมูลข่าวสารที่เราเห็นกันทุกวันนี่แหละ เราเรียกสภาวะนี้ว่าห้องเสียงสะท้อนหรือ Echo Chamber ครับ คือในโซเชียลมีเดียเนี่ย มันจะเกิดสภาวะที่เราได้ยินแต่เสียงที่คิดเหมือนเหมือนกันกับเรา ข้อมูลที่เห็นก็มีแต่จะมายืนยันความเชื่อของเรา และพอนานๆเข้ามันก็จะกลายเป็นพฤติกรรมแบบกลุ่ม หรือที่เรียกว่า herd behavior ซึ่งเป็นจุดที่น่ากลัวมากนะครับ เพราะอารมณ์ของฝูงชนมันจะเข้ามาแทนที่เหตุผลไปหมดเลย แล้วลักษณะของ Echo Chamber มันเป็นยังไง ก็ตามนี้เลยครับ หนึ่ง คือพอใครเห็นต่างปุ๊บ โดนโจมตีทันที สอง คือใครที่ออกมาเตือนเรื่องความเสี่ยง ก็จะโดนด่าว่าตกรถไปแล้ว แล้วก็จะมีการตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเพื่ออวยกันเอง เสริมความมั่นใจให้กันและกัน สุดท้ายแล้วเนี่ย FOMO หรือความกลัวตกรถนี่แหละ จะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของทุกคนในกลุ่ม ซึ่งมันอันตรายมากๆ เพราะมันทำให้ทุกคนตาบอด มองไม่เห็นความเสี่ยงที่อยู่ตรงหน้าเลยครับ และแล้วก็มาถึงสัญญาณข้อสุดท้ายครับ สัญญาณที่ สี่ ซึ่งมักจะเป็นตัวบ่งชี้เลยว่า เราอาจจะอยู่ใกล้กับยอดดอยเต็มทีแล้ว ภาวะนี้เรียกว่า ภาวะคลั่งการเก็งกำไรครับ คือเป็นจุดที่ราคาสินทรัพย์มันพุ่งไปไกล ไกลเกินมูลค่าพื้นฐานของมันไปมาก ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ล้วนๆเลย คือความโลภกับความคาดหวังว่า เดี๋ยวมันก็ขึ้นไปอีก มันเป็นจุดที่คนเลิกถามแล้วว่าของชิ้นนี้มันมีค่าเท่าไหร่ แต่ไปถามคำถามใหม่ว่า จะมีคนโง่กว่าเรามายอมซื้อต่อในราคาที่สูงกว่านี้ไหม มันคือเกมส่งต่อระเบิดเวลาดีๆ นี่เองครับ เหมือนในตัวอย่างนี้เลยครับ ที่มีคนไปเข้าซื้อทองคำตอนที่ราคามันพุ่งไปถึง แปดหมื่น บาท คือไม่สนจังหวะไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้ว ขอแค่ให้ได้ซื้อตามกระแสก็พอ นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดมากว่า ต่อให้เป็นสินทรัพย์ที่คนมองว่าปลอดภัยอย่างทองคำเนี่ย พอเจอพลังจิตวิทยามวลชนเข้าไป ก็ต้านไม่ไหวเหมือนกัน พอเห็นสัญญาณอันตรายครบทั้ง สี่ ข้อแบบนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วมันพอจะมีทางออกไหม เราจะป้องกันตัวเองจากเรื่องพวกนี้ได้ยังไง ข่าวดีคือ มีครับ เรามีเครื่องมือที่จะช่วยจัดการกับอารมณ์และความโลภได้ เป็นชุดเครื่องมือ สาม ขั้นตอนง่าย ๆ ที่จะช่วยให้เราลงทุนอย่างมีเหตุผลมากขึ้นครับ ซึ่ง สาม ขั้นตอนนี้ก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง. กฎขายครึ่งหนึ่ง สอง. กฎพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ สาม. โฟกัสที่แผนไม่ใช่ราคา แต่ละข้อมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกัน มาดูกันที่ สอง ข้อแรกก่อนนะครับ กฎขายครึ่งหนึ่งเนี่ยง่าย ๆ เลยคือ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าโลภจังเลย อยากได้อีกอีก ให้ขายออกไปครึ่งหนึ่งก่อนเลยครับ เพื่อล็อกกำไร แล้วมันจะช่วยล็อกแรงกดดันในใจเราได้เยอะมาก ส่วนกฎที่ สอง พัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ใช้ตอนที่เราขาดทุนครับ คือพอขาดทุนปุ๊บ ให้หยุดเทรดไปเลย หนึ่ง วันเต็มๆ เพื่อให้เวลาสมองส่วนที่ใช้เหตุผลของเราหรือ prefrontal cortex เนี่ย มันได้ฟื้นตัวกลับมาทำงานปกติก่อน สอง ข้อนี้เหมือนเป็นเบรกฉุกเฉินทางอารมณ์เลยครับ ป้องกันการตัดสินใจพลาดๆตอนที่เรากำลังหัวร้อน และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือการเปลี่ยนจุดโฟกัสครับ ให้เรามองว่าการเทรดที่ดีหรือมีคุณภาพเนี่ย มันไม่ใช่การเทรดที่ได้กำไรนะ แต่คือการเทรดที่เราทำตามแผนที่วางไว้เป๊ะๆ ไม่ว่าผลสุดท้ายมันจะออกมาเป็นกำไรหรือขาดทุนก็ตาม เพราะนี่คือการเปลี่ยนนิยามของความสำเร็จไงครับ จากผลลัพธ์ที่เราควบคุมไม่ได้ให้มาอยู่ที่วินัยและการทำตามแผน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้นอกจากเครื่องมือเฉพาะหน้าแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในระยะยาวก็คือ แนวคิดครับ แนวคิดของผู้ที่จะอยู่รอดในตลาดได้ ซึ่งก็คือชัยชนะที่แท้จริง มันคือการไม่พ่ายแพ้ต่างหาก และรู้ไหมครับว่าในทางจิตวิทยาการเงินเนี่ยมันมีตัวเลขหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ตัวเลขนั้นคือ สองจุดห้า เท่า สองจุดห้า เท่ามันคืออะไร มันคือความรุนแรงของความรู้สึกครับ มีงานวิจัยที่บอกว่าความเจ็บปวดทางใจเวลาที่เราเสียเงินเนี่ย มันรุนแรงกว่าความสุขตอนที่เราได้เงินในจำนวนที่เท่ากันถึง สองจุดห้า เท่า แนวคิดนี้เรียกว่า loss aversion ครับ พูดง่ายๆ คือขาดทุน หนึ่งร้อย บาท มันเจ็บกว่าดีใจตอนได้กำไร หนึ่งร้อย บาทเยอะมาก และนี่แหละครับ คือสาเหตุหลักเลย ที่ทำให้คนเราตัดสินใจอะไรแบบไม่มีเหตุผลในสนามลงทุน เพราะสมองของเราถูกสร้างมาให้หนีความเจ็บปวด มากกว่าวิ่งเข้าหาความสุข พอเป็นแบบนี้มันก็เลยนำมาสู่ทางเลือกสำคัญครับ ระหว่างขายหมูกับตกรถแบบไหนดีกว่ากัน การขายหมูคือการล็อกกำไรที่แน่นอน ถึงแม้ว่าราคาจะวิ่งต่อไปอีกก็ตาม ส่วนการตกรถคือการถือเพื่อหวังกำไรสูงสุด แต่ก็เสี่ยงที่จะเสียทั้งหมดไปเลย ซึ่งถ้าเราเข้าใจเรื่อง loss aversion แล้วแล้วก็ การเลือกที่จะขายหมูเพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าแน่นอนไว้ก่อน มันย่อมเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าการเสี่ยงทั้งหมด เพื่อไล่ตามความฝันที่อาจจะไม่เกิดขึ้นจริง จริงไหมครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่บทสรุปที่ว่า คนที่อยู่รอดได้ในระยะยาว ไม่ใช่คนทำกำไรได้สูงสุด แต่คือคนที่ตัดสินใจได้ดีในช่วงเวลาที่สำคัญ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ การอยู่รอดและการตัดสินใจที่ดีในจังหวะสำคัญ มันสำคัญกว่าการทำกำไรสูงสุดแค่ครั้งสองครั้ง แล้วหายไปจากตลาดเยอะเลย สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า เป้าหมายที่แท้จริงในการลงทุนของเราคืออะไร คือการรวยเร็ว หรือคือการอยู่รอดในเกมนี้ให้นานที่สุด เพื่อสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน เพราะนั่นแหละครับคือความแตกต่างระหว่างนักเก็งกำไร กับผู้ที่อยู่รอดตัวจริง